ครับพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ก็เป็นมื้อหนึ่งที่อากาศร้อนแห้งพี่น้อง ร้อนระดับ สี่สิบเอ็ด องศา ร้อนมาหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยร้อนมาเป็นเดือนแล้ว บ่มีท่ามีทีว่าฝนสิตก มีแต่สิร้อนไปหน้าพี่น้อง ช่วงนี้ ก็เลยออกมานา ออกมานา มาเอาควายลงน้ำ เออพอดีเป็นวันหยุดเนาะครับเนาะ ก็เป็นวันหยุดมื้อนี้ เออควายนอนน้ำมันก็ร้อน ควายควายตัวเดียวพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมานอนเล่นอยู่ เอ่อเถียงกลางหนองสานี่ล่ะพี่น้อง เออเถียงกลางหนองสานี่ล่ะ เฮ็ดไว้แต่หลายปีมาแล้วพอได้นอน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งของ สะสมของดี ของหวงเนาะครับเนาะ เออ ตามหน้าคนเฮา หลายคนเอ่อส่วนมากก็สิมี เอ่อของดับของดีของสะสมเอ่อว่าจะเป็นเงินทองของประดับ หลายๆอย่างพี่น้องกิ๊กๆเจ้าก็ก็มี มื้อนี้ <coughs> เอามาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ในถุงนี่พี่น้อง เอ่อของสะสมมาหลายปีแล้วเออเป็นสี่สิบห้าสิบปีแล้วล่ะ สะสมมาเอ๊ะโดนแล้วพี่น้อง ก็สิเอามาให้พี่น้องเบิ่ง อยู่ในถุงนี้ผมก็สิเอาออกมาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ว่ามีหยังแหน่ เทียนเอ็น อันนี้ในนี่ว่าเหรียญสตางค์ว่าซั่นว่า เหรียญสตางค์ หนึ่งสตางค์กับห้าสตางค์พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เหรียญสตางค์พี่น้องเหรียญสตางค์แดง สมัยตะกี้มันก็สิมีคุณค่าอยู่ ตัวนี้ อายุ น่าสิ อายุน่าสิหลายกว่าตัวนี้พี่น้อง อันนี้คือเหรียญ หนึ่งสตางค์ อันนี้เหรียญหนึ่งสตางค์ อันนี้เหรียญห้าสตางค์พี่น้อง ตัวนี้น่าจะเก่ากว่า เหรียญสลึงพี่น้องเหรียญสลึง เหรียญสลึงกับเหรียญห้าสิบ เออเหรียญห้าสิบเหรียญห้าสิบตังค์ เออเหรียญห้าสิบตังค์ เหรียญห้าสิบตังค์สิมีอยู่ สามเหรียญพี่น้องสามเหรียญเหรียญห้าสิบตังค์มีอยู่สามเหรียญพศผลิตก็สองพันห้าร้อยอันนี้สองพันห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อเหรียญห้าสิบตังค์ตะกี้น่ะมีคุณค่าแต่ว่าปัจจุบันนี่เลิกใช้พี่น้องเลิกใช้แล้วสำหรับเหรียญอ่าหมู่นี้ล่ะอันนี้สิเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เออเหรียญหนึ่งสลึงนั่นล่ะเหรียญสิบสตางค์นี่สองสลึงสลึงหนึ่งมียี่สิบห้าสตางค์เออกับพศเดียวกันพี่น้องเออเหรียญสลึงกับเหรียญห้าสิบสตางค์เนี่ยมันสิพศเดียวกันสองพันห้าร้อยคือกันสองบาทพี่น้องเหรียญสองบาทคือนี่นี่สิเป็นเหรียญสองบาทที่ร่วมมาอ่าเริ่มแรกเหรียญสองบาทนี่สิผลิตใส่ขึ้นพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดอ่าเหรียญสองบาทก็สิมีอ่าต่างๆเนาะครับเนาะอ่ามีในเวลาต่างๆอ่าที่สมัยเอเชียนเกมอยู่ประเทศไทยสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> นี่เหรียญนี่พี่น้องสิมีหลายเหรียญอยู่พี่น้องเก็บไว้ให้ลูกให้หลานก็บ่แม่นว่าเป็นมูลเป็นมั่งหยังดอกพี่น้องเออเก็บไว้เบิ่งหาเทื่ออยากเบิ่งเออหาเทื่อหมู่อยากเบิ่งนำก็เก็บมาไว้สำหรับตัวนี้ก็ <coughs> เป็นเหรียญหนึ่งบาทพี่น้องเหรียญหนึ่งบาทเออเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าเออเหรียญเป็นเหรียญที่สิว่าเป็นเหรียญยอดนิยมก็ว่าได้พี่น้องทางหลังจะเป็นแนวนี้เป็นรูปอ่าเครื่องไม้จักรีนี่แหละอะไรจักอย่างนี่แหละพี่น้องเออข้างหน้าจะเป็นแนวนี้นะพี่น้องเนาะหน้าจะเป็นแนวนี้ทางหลังจะเป็นแนวนี้พี่น้องอันนี้พศสองพันห้าร้อยห้าเออผลิตขึ้นเลิกใช้แล้วอันนี้คือเป็นเหรียญใหญ่ที่พี่น้องเลยเหรียญใหญ่เหรียญ <coughs> อันนั้นครับเหรียญใหญ่ใส่มาฮอดสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเหรียญบาทก็สิน้อยลงพี่น้องเหรียญบาทก็สิน้อยลงอ่าสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดมันก็สิเป็นเหรียญแนวนี้พี่น้องเหรียญบาทน้อยๆจังซี่เหรียญบาทน้อยๆเทียบกันเบิ่งเทียบกันเบิ่งว่าเหรียญบาทพศพศสองพันห้าร้อยห้ากับสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดมันไกลกันส่ำใดพี่น้องอืม แล้ววันนี้ช่วงนั้นก็มีคนเว้าหยอกกันเนาะครับเนาะ เออว่า ค่าเงินลดลง ค่าเงินลดลงเพราะว่าตะกี้นั่นเป็นการ เอ่อ คงค่าเงินไว้ แต่ว่าช่วงหลังๆหลังๆมานี่ก็สิเป็นการลอยค่าเงิน เอ่อค่าเงินบาทลดลงเหรียญบาทก็เลยลดลงเขาเจ้าเว้าซื่อๆดอก อ่า แต่ว่ามันสิมีเหรียญบาท สองพันห้าร้อยยี่สิบ อ่า อ่ายี่สิบมันยังบ่ทันเล็กครับ อันยี่สิบแปดนี่มันเล็กอยู่แต่ว่ามันก็สิเริ่มลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องอันนี้คือสองพันห้าร้อยยี่สิบ อ่าเทียบเดี๋ยวผมสิเทียบให้เบิ่ง เทียบเบิ่งระหว่างยี่สิบ สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบ นี่เป็นสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบยี่สิบห้า มานี่ก็สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นี่เด้อพี่น้อง สองพันห้าร้อยห้าตัวนี้ ตัวนี้สองพันห้าร้อยยี่สิบ อันนี้ยี่สิบห้าอันนี้ยี่สิบแปดพี่น้องเออลดลงลดลงแต่ว่าปัจจุบันเงินเหรียญบาทก็สิเหลือขนาดนี้แหละพี่น้องเอ่อสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็เหลือขนาดนี้ละ เงินเหรียญบาท อันนี้สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เออสิเป็นลักษณะแนวนี้ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนี่สิใช้อยู่ประมาณจัก พี่น้อง ใช้สี่ปีก็เลยมาเป็นแบบใหม่ อันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งเหรียญห้า เหรียญห้าเด้อครับเด้อ เอ่อเหรียญห้า คิดว่าน่าจะเป็น เหรียญแรกๆ เออเหรียญแรกเลยพี่น้อง เหรียญห้าที่ผลิตออกมาเนี่ย มันสิมีสองลักษณะพี่น้อง เออเหรียญห้า มันสิมีประเภทขุดตรงกับขุดเฉียง อ่า เดี๋ยวผมจะหาตัวงามๆให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้คดตรงพี่น้องคดตรง อันนี้คดตรง หน้าหนาสิเป็นจังซี่ คดตรง อันนี้คือคดตรง ผลิต สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อันนี้ อันนี้ผลิต สองพันห้าร้อยยี่สิบสองเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สิเป็นครุฑเอียงพี่น้อง ครุฑเอียง พี่น้องเบิ่งคักเบิ่งใส่กันระหว่างครุฑตรงกับครุฑเอียง ครุฑตรงกับครุฑเอียงเด้อพี่น้อง เออ ครุฑเอียงนี่สิ อันนี้ครุฑเอียงพี่น้อง ครุฑเอียง สองพันห้าร้อยยี่สิบ ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ครุฑตรง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นี่คือเหรียญห้าเปลี่ยนไปนะครับเนาะ วันนี้ผมสิให้เบิ่ง พี่น้องเฮามาเบิ่งเหรียญ แบ่งสิบแบ่งห้าพี่น้อง แบ่งห้าบาท เผอิญว่าผมได้มา มีคนเอามาขายให้พี่น้อง นี่คือแบ่งห้าบาท เป็นแบ่งสุดท้าย อ่าเป็นแบงค์สุดท้ายในระบบการเงินของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แบงค์นี่ ทางหลังสิเป็นนั่นนี่พี่น้อง ทางหลังสิเป็นนั่นนี่ แบงค์นี้ผลิต สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พี่น้อง สองพันห้าร้อยหนึ่งหนึ่ง อ่าเป็นแบงค์สุดท้ายของ กระบวนการ แบงค์ไทยเป็นแบงค์ห้า อ่าเป็นแบงค์สุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ผลิตเทื่อสุดท้าย หลังจากมันมาอีกประมาณเจ็ดปีเก้าปีพี่น้อง อ่าก็สิเป็นเหรียญห้า เหรียญห้าคุดเอียง อ่าสองพันห้าร้อยยี่สิบ อ่าจะเป็นคุดเอียง อ่าก็สิเลยตอนนี้ก็ได้ใส่เป็น ได้ใส่เป็น เงินตรามาตลอดเพราะว่าแบงค์ห้านี่สิเป็นแบงค์สุดท้าย ประเภท ประเภทเงิน เหรียญ เงินห้าบาทราคาห้าบาทพี่น้อง อันนี้คือแบงค์สิบ แบงค์สิบครับพี่น้อง โอ้โหว่านี่น่าจะเป็นแบงค์สุดท้ายอยู่บ่เนาะ เพราะว่าขาด้านหลังนี่จะเป็น วัด เบญจมาบพิตรเนาะครับเนาะ ในแบงค์นี้ผมมีอยู่สองแบงค์พี่น้อง ถือว่า เป็นแบงค์ที่สมบูรณ์ แบงค์นี้สมบูรณ์มากๆเลย เพราะมาหลังจากนั้นแล้ว มันมีปัญหาว่าการเฮ็ดแบงก์ห้าแบงก์สิบ เพราะว่าเฮ็ดแล้ว เวลาเวลาใช้เนาะครับเนาะมันสิชำรุดชำรุดไว เออชำรุดไว เฮ็ดให้บ่คุ้มค่า เออเฮ็ดให้บ่คุ้มค่าก็เลยมีการ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนมาเฮ็ด เป็นเหรียญห้าบาท เป็นใช้โลหะในการผลิตเหรียญ เหรียญกษาปณ์คือเหรียญกษาปณ์เนาะพี่น้อง มาก็สิเป็นเหรียญสิบ เหรียญสิบนี่ก็ สิแตกต่างกับเหรียญห้าเนาะพี่น้องเนาะ เหรียญสิบก็สิมี วงสีเหลืองๆเป็นทองเหลืองอยู่ข้างใน ลักษณะแนวนี้เนาะพี่น้อง เออให้แตกต่างกับเหรียญห้าจั่งซี้ อืมเหรียญห้าก็สิเป็น <coughs> ลักษณะแนวนี้พี่น้อง ที่เริ่มต้นใช้ตอนนี้ก็ยังใช้ เหรียญสิบลักษณะแนวนี้อยู่พี่น้องนี่ก็เหรียญสิบในปัจจุบันอยู่ ครับบัดนี้ก็สิมาให้พี่น้องเราเบิ่ง เงินนี่ก็เป็นเงินตราเด้อครับเด้อเออเป็นเงินตราสมัยโบราณ เขาเอิ้นเงินลาด เงินลาดเงินทองปิง อ่าสิว่าเงินห้างเงินห้างนี่บ่แม่นพี่น้องเออนี่เป็นเงินลาด อันนี้เขาเป็นเงินอยู่ใช้อยู่อ่าอาณาจักรล้าน ล้านช้างอ่าล้านช้างก็แถว อ่าเมืองลาวอ่าเมืองไทยฝั่งแม่น้ำโขงนี่แหละครับ เออล้านช้าง อันนี้เฮ็ดจากเงินแท้เด้อพี่น้องเด้อเออเป็นเงินเออเป็นเงินนะพี่น้องตัวนี้ บ่แม่นบ่แม่นเป็นสำริด ตัวนี้เป็นเงินแท้ๆเออเป็นเหรียญ แต่ว่าปัจจุบันก็ก็มีคนรับซื้ออยู่ เอ่อก็ราคาบ่แพงพี่น้องราคาบ่แพงตัวนี้ เอ่อสำหรับ อันนี้ตกพันนี่ก็สิเอาเป็นเครื่องรางของ ในการทำมาค้าขายเอ่อผู้ใดมีก็ ไปบูชาเอ่อในการค้าขายเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ก็สำหรับคลิปนี้ ก็เอาประเภทของสะสม เอ่อมาฝากพี่น้องเออมาฝากมาตอนพี่น้องเอามาเบิ่งมาเบิ่ง เอ่อพี่น้องบางคนก็อาจสิมี บางคนอาจสิบ่มีก็ นำมาเป็นวิทยาทานเนาะครับเนาะเออมาแชร์ความรู้ เออมาแชร์ประสบการณ์มาให้พี่น้องเบิ่ง ว่าระบบเงินตราหรือว่าเงินตราเก่าๆที่เก็บสะสมไว้อ่า ก็ยังมีอยู่เออพอได้เบิ่งได้ดูแลอยู่พี่น้อง เออ จั่งซี้ก็เงินแบงก์สิบเออ อันนี้แบงก์ห้าเก่าเออแบงก์ห้าก็สมัยเก่า แต่ก็ แต่ว่าแบงก์แบงก์ห้านั่นนี่เนี่ยใช้บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เออใช้ในการซื้อของ คือสินค้าบ่ได้ แบงก์สิบนี่ ผมยังสงสัยอยู่ว่ายังซื้อได้อยู่ผมคิดว่ายังซื้อได้อยู่ อ่า ครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากมาตอน พี่น้อง เอฟ ซี ซ้ำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อใหญ่จ๊อสพาม่วน แนวใดม่วนแนวใด สนุกสุขสันต์พ่อใหญ่จ๊อสก็สิหามาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องเฮาในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ